สวัสดีครับ Sirawit Channel นะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ โฟล์คเต่าตาตั้งนะครับ ปีหนึ่งเก้าเจ็ดสองนะครับเสี้ยวประจันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมรอบๆกันนะครับ รถสีแดงนะครับ สีเต็มครับ สวยครับ เงางามมากครับ เครื่องเป็น เอ บี พันสาม นะครับ ตัวนี้ รถพร้อมใช้งานครับ รายละเอียดก็จะมีเดี๋ยวพาชมด้านในนะครับ ด้านในได้เป็นเบาะเดิมนะครับ สีขาวนะครับ พวงมาลัยเคนะครับ แดชบอร์ดยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับ มี เครื่องเล่นนะครับที่ติดมาเพิ่มนะครับ พวกมือหมุน มือเปิดกระจกต่างๆนะครับ ครบนะครับ สายโหนครับ มี ภายในครับ อันนี้ รถไม่ผุนะครับ รถบางดีนะครับ กระจกนะครับ พร้อม เสียงปิด เสียงปิดยังเพราะอยู่นะครับ เดี๋ยวพาชมความบางครับ ก็ยังไม่หนาครับ บางพอสมควรครับ ระบบช่วงล่างเบรกพร้อมใช้งานเลยนะครับ อันนี้ อ่า เดี๋ยวสตาร์ท ผมจะลองสตาร์ทแล้วก็ไปเปิดฝาเครื่องดูข้างหลังนะครับ อ่า สตาร์ทง่ายนะครับ ชึ่งเดียวติดเลย นี่นะครับ เครื่อง เครื่องเดินนิ่งนะครับ มีแอร์นะครับผม คันนี้ติดตั้งแอร์มาแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้ พวกไฟต่างๆยังเป็นของแท้หมดนะครับ เป็นเทสลานะครับ สีนี่คือสีเต็มเลยนะครับ ถ้าขัดดีๆก็จะเงากว่านี้ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ คือ ยังไม่ได้ล้างยังเงาขนาดนี้นะครับ เครื่องเดินนิ่งนะครับ ขับดีครับ เบา อ่า เดี๋ยวพาชมใต้ท้องด้วยครับ อ่า ใต้ท้องก็ไม่ผุนะครับ พื้นลายเดิมนะครับ ยังสวยอยู่ครับ ก็คันนี้นะครับ เต่าปีหนึ่งเก้าเจ็ดสองนะครับ เสี้ยวพระจันทร์นะครับ เครื่อง เอ บี พันสาม นะครับ ระบบแอร์พร้อมนะครับ ทะเบียนพร้อมโอนนะครับคันนี้ นำเสนอขายอยู่ที่นะครับ ราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ถือว่าคุ้มมากนะครับวันนี้ รถสวยๆหายากครับผม คันนี้พร้อมใช้งานเลยครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ครับ ศูนย์แปดแปด ครับ สองแปดศูนย์ แปดหกสี่ห้า นะครับผม Sirawit Channel นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม สนใจเข้ามาดูรถได้ครับ รถอยู่ที่ วังน้อยอยุธยานะครับ จะเข้ามาดูรถก็โทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สะดวก ตลอดนะครับ ก็ยังไงขอฝากด้วยครับ สวัสดีครับ